พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับยอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับว่าช่วงนี้เวลาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วเนี่ยโอ้โห จิตใจไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับยิ่งได้เห็นผลงานของทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2027 ที่ออกมาแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรากับอนาคตในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบสุดท้ายในปี 2027 เนี่ย ดูมันเหมือนจะเลือนลาง ไกลเราเข้าไปอีกนะครับซึ่งถ้าหากเราพลาดตั๋วไปแข่งเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงแบบตรงไปตรงมานะครับว่าวันนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติไทยยากเกินที่จะเยียวยาเหลือเกินนะครับกับการที่จะกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้งในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีต่อจากนี้แน่ๆครับแต่มหกรรมหนึ่งที่ต้องพูดกันนะครับก็คือมหกรรมไล่โค้ชนะครับก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับเป็นเรื่องปกติที่ วนลูปมาแบบนี้นะครับหลายสิบปีแล้วนะครับซึ่งโหตอนนี้กระแสของอิชิเนี่ยครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้เจ้าตัวเองก็ถูกไล่แบบกระหน่ำ ยับเยินยู่ยี่ของจริงนะครับ ซึ่ง ต้องพูดนะว่ามันก็เป็นเหมือนวัฒนธรรมของวงการฟุตบอลไทยของเรานะไม่ว่าจะเป็น ระดับทีมชาติหรือระดับสโมสรนะครับสุดท้ายนะครับเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าเมื่อผลงานห่วยนะครับชนะ ก็เฮนะครับเสมอก็อาจจะมีเสียงบ่นหน่อยแต่ถ้าแพ้เนี่ยก็โดนมหกรรมแห่ไล่นะครับฝีมือไม่ถึงอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยแพะของบอลไทยอย่างแท้จริงคืองานโค้ชนะครับที่เรียกได้ว่าโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับยิ่งได้มาเปิดประวัตินะครับกุนซือของทีมชาติไทยเราแต่ละคนแล้วที่อายุในการคุมทีมชาติไทยผมพูดอยู่ตลอดเวลานะครับว่ามันไม่เคยเกิน2ปีเขาสักทีนะครับพอจะผ่าน2ปีก็ มักจะมีอันเป็นไปให้ถูกไล่ออกไปอีกนะครับไม่ชอบอย่างนั้นไม่ชอบแบบนี้ทำทีมไม่ดีเลือกตัวไม่ถูกใจนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะหลังจากที่ได้เห็น นะครับสรุป6ทีมที่ไปฟุตบอลโลกแล้วในโซนเอเชียเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับเกาหลีใต้จอร์แดน อิหร่าน ออสเตรเลีย และชาติหน้าใหม่นะครับชาติหน้าใหม่2ชาตินะจอร์แดน1ชาตินะครับแล้วก็อุซเบกิสถานอีก1ชาติเป็น2ชาติที่เฮ้ยชาติหน้าใหม่ของเอเชียที่จะไปประดับวงการฟุตบอลโลกนะครับ ดูแล้วเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ถอดถอนใจหนักขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ย คำว่าบอลโลกกับบอลไทยมันก็ดูจะห่างไปเยอะมากๆนะครับยิ่งได้พบความจริงหนึ่งข้อที่ ผมว่าประเทศไทยไม่ค่อยพูดกันแบบตรงไปตรงมานะกับปัญหาใหญ่เพราะสุดท้ายเนี่ยพอไล่แพะนะครับก็คือตัวโค้ชออกไปได้เนี่ยก็เหมือนดูทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันจะจบในปีแรกแล้วก็ปีที่2ก็กลับมาวนอยู่ในลูปเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาสำคัญสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะผมมองกลับไปที่เรื่องของนโยบายทีมชาติมากกว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือนโยบายทีมชาติไทยเนี่ยนะครับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับไม่มีการ ประกาศแผนงาน ว่าเฮ้ย เอาไงนะครับตัวผู้ดูแลสำคัญอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยผู้บริหารสมาคมที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับทีมชาติไทยเนี่ย จะออกมาประกาศชัดเจนว่าจะเดินหน้าไปอย่างไรนะครับจะทำให้ทีมชาติไทยมีโครงสร้างที่ดีแบบไหน หรืองานเกี่ยวกับทีมชาติเนี่ยมันเป็นงานที่ ยากจะหาความจริงนะครับจากแบบแผนหรืออะไรต่างๆที่มันควรจะเป็นอย่างชัดเจนคือหน้าที่ ของนโยบายทีมชาติมันต้องชัดเจนแหละนะครับว่าเอ้ย เราจะสร้างทีมชาติแบบนี้ทิศทางเราจะปูพื้นฐานแบบนี้เราจะมีโค้ชในทิศทางแบบนี้เราจะมีศูนย์ฝึกอะคาเดมี่แบบนี้เราจะไปคุยกับรัฐบาลให้ช่วยสนับสนุนในทิศทางไหนได้บ้างนะครับแต่พอมาดูตรงนี้มันไม่มีนะครับ สนามทีมชาตินะครับจะไปคุยกับ รัฐบาลยังไงนะครับจะไปคุยกับรัฐบาลให้ช่วยไปคุยกับแต่ละจังหวัดหน่อยปรับปรุงสนามใหม่หน่อยทำสาธารณูปโภคเพื่อที่จะได้รองรับเด็กๆในจังหวัดอะไรหน่อยเงี้ยมันก็ไม่ได้มีนะครับแล้วก็พอทุกอย่างมันเริ่มที่จะไม่ชัดเจนคนในวงการฟุตบอลไทยนะครับที่เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอดีตโค้ชทีมชาติไทยหลายคนก็ถอดใจไม่ได้อยู่ในพื้นที่บริหารระดับสูง ก็เรียกว่าทุกอย่างมันก็เริ่ม เห็นผลเห็นภาพผลกระทบแรกเลยคืออันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะผมว่าคนที่ดูฟุตบอลไทยคล้ายๆผมเนี่ย อาจจะเห็นตรงกันผมว่าในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมาคุณภาพฝีเท้าของนักเตะไทยตกลงไปเยอะ อันนี้คือข้อเท็จจริงเลยนะตกลงไปเยอะมากนะครับจากที่เคยอ่ะในอดีตประมาณไม่ไกลอย่างเนี้ยนะครับสัก 7-8 ปีก่อนหน้านี้ นักเตะไทยคนนึงเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปเป็นระดับเอเชียได้นะครับเป็นนักเตะที่ได้รับการยอมรับในลีกต่างแดนเป็นไปเล่นต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอ้างอิงชัดเลยเราไปก็เป็นตัวจริงนะครับได้ลงเลยอะไรเงี้ยวันนี้เนี่ย พอมองย้อนกลับมา5ปีที่ผ่านมา ศักยภาพของนักเตะไทยอ่ะฝีเท้าตกไปเยอะจริงนะครับไปเล่นญี่ปุ่นก็ไม่ได้ลงตัวจริงแล้วไม่ได้เล่นลีกสูงสุดด้วยนะครับประกอบกับผลงานในระดับทีมชาติก็ ยังคงไม่สามารถจะไปเกาะอยู่ในตำแหน่งท็อปของเอเชียได้นะครับซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบนะกับชาติอย่างอุซเบย์หรือจอร์แดนอย่างเงี้ยนะครับชาติที่เป็นหน้าใหม่เนี่ยจะชัดเจนว่าระดับผลงานเอเชียเขาดีกว่านะครับแต่เราไม่มีเลยนะครับระดับอาเซียนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถอยต่ำลงไปทุกวันนะครับยิ่งนโยบาย นะครับก้าวข้ามอาเซียนเนี่ยยิ่งเป็นนโยบายที่สะท้อนภาพอย่างชัดเจนเลยว่า ความที่ทีมชาติไทยไม่ได้สร้างมาจากรากฐานสำคัญมองว่าอาเซียนไม่ได้สำคัญปล่อยมันช่างมันก้าวข้ามไปเนี่ยวันนี้พื้นฐานที่เราเคยสร้างที่เคยมีมาตรฐานที่โอเคในระดับหนึ่งที่ควรจะต่อยอดก้าวไปสวยเนี่ยวันนี้มันถูกพังทลายหมดแล้วผมก็เลยมองว่าเรื่องของนโยบายเนี่ยมันห่วยบรมนะครับมันก็กระทบมาถึงนักเตะไทยที่ฝีเท้าตกลงไปอีก นะแล้วที่สำคัญนะผมมองแบบนี้ว่าวันนี้ปัญหาทีมชาติไทยหลักๆเลยคือคนเก่งในเรื่องของฟุตบอลไทยจริงๆนะไม่ได้ทำงานนะครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะผมได้เจอกับหลายๆคนที่ มีความรู้ความสามารถเรื่องของฟุตบอลจริงๆแหละแต่ก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะมาพัฒนาบอลไทยได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าหนักขึ้นไปอีกนะ ซึ่งคราวนี้พอย้อนกลับมานะครับสู่ประเด็นนะครับอนาคตเนี่ย ผมพูดได้เลยนะครับว่า ทีมชาติไทยของเราจะดูหนักไปกว่านี้อีกนะครับทวีคูณไปกว่านี้อีกนะครับจะตกต่ำลงไปกว่านี้อีกยิ่งได้เห็นสภาพแล้ว นะครับว่า พอทุกอย่างมัน ไม่ได้เป็นอย่างฝันนะครับคนที่โดนไล่ออกก็เป็นโค้ชอีกเนาะก็อีทีก็น่าจะมีโอกาสอะเพราะว่าผมเห็นวัฒนธรรมการโมโหลีการไล่โค้ชเนี่ยผมว่ามันไม่จะเป็นส่วนหนึ่งของซีรีบัมนะครับในการแบบ ทำงานของประเทศไทยแหละนะครับไล่โค้ชไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะ ล้มเหลวเมื่อไหร่ก็ไล่โค้ชก่อนเลยนะครับมันก็เลยกลายว่าเราก็เลยไปไม่ถึงไหนสักทีนะครับสิ่งที่มันควรจะดีมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดสิ่งที่มันควรจะเป็นมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเห็นนะครับก็ เรียกว่านะทางออกนะครับสุดท้ายผมว่าถ้าคนที่เดี๋ยวดูฟุตบอลแบบจริงๆจังๆนะ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็เห็นภาพของความเป็นจริงแหละว่า ทีมชาติไทยนะครับหรือประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่มีทีมที่เป็นทีมระดับโลกจริงๆเลยนะครับเพราะว่าถ้านับตอนนี้ทั้งในเรื่องของสาธารณูปโภค เรื่องของสนามฟุตบอลที่เป็นแบบมาตรฐานระดับเอเชียหรือระดับโลกเนี่ย ก็หาได้ยากนะครับ ครั้นจะหาโค้ชฝีมือดีนะครับโค้ชไทยฝีมือดีระดับเอเชียเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับผู้บริหารเก่งๆที่มีมุมมองและมีวิสัยทัศน์นะครับก็ไม่ได้มีเส้นสายในการทำงานนะครับ มันก็เลยกลายว่าวันนี้เนี่ยมองภาพของบอลไทยไม่ออกเนาะว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนนะครับคือผมพูดได้เลยว่าละเหี่ยใจของจริงนะครับเรามีระบบลีกที่ว่ากันว่าดีที่สุดในอาเซียนนะครับแล้วก็มีมูลค่าการถ่ายทอดสดสูงที่สุดในอาเซียนนะตอนนี้นะจากตัวเลขที่เปิดออกมาแต่กลับกลายว่าไอ้ตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้กลับมาที่รากฐานของบอลไทยเลยนะครับมันกลับกลายไปอยู่ไปเข้ากระเป๋าไหนก็ไม่รู้นะครับไปกระเป๋าไหนก็ไม่รู้แล้วก็มันก็ไม่ได้ลงมากับบอลไทยเลยนะครับแค่นโยบายแข่งขันซีเกมนี่ก็ชัดเจนแล้วว่า ทีมชาติของเราอาจจะไม่ได้อยู่ใน กระบวนการคิดสำคัญแหละนะครับอันนี้แบบเล่าแบบถึงบทเลยนะ ว่าโหต่อจากนี้นะครับคงเหนื่อยและคงยากลำบากอยู่พอสมควรนะครับคุณผู้ชมที่อดรนทนฟังมาถึงณจุดนี้ก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ